สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยวเราเป็น EP วัดร้างเมืองพริบพรีนะครับ ที่อยู่ตอนนี้คือวัดไผ่ล้อม ตัววัดนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลท่าลาดในอำเภอเมืองของจังหวัดเพชรบุรี วัดไผ่ล้อมนะครับก็คือเป็นวัดร้างที่อยู่กลางเมืองเพชรบุรีเลยนะครับสร้างในช่วงสมัยของอยุธยาตอนปลาย นะครับแต่สภาพที่เหลืออยู่เนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นวัดที่มีความสำคัญต่อเจ้าเมืองในช่วงสมัยนั้นเลย นะครับโดยพระอุโบสถเนี่ยก็ได้พังทลายลงมาหมดแล้ว นะครับแต่ว่ายังคงเหลือร่องรอยของลักษณะปูนปั้นเป็นรูปแบบนารายณ์ทรงครุฑ บริเวณหน้าบันชั้นนอกนะครับก็จะเป็นรูปนกยูงลำแพนสวยมากเลยนะครับผมว่าตอนที่เดินดูนี่โอ้โห คือการสรรสร้างในสมัยนั้น นะครับแล้วก็ โดยรอบเนี่ยก็ยังคงมีกำแพงอุโบสถนะครับซึ่งก็จะเป็น อิฐสีแดงที่เห็นอยู่นะครับถ้ามองดูดีๆก็จะยังมีแกลบมีข้าวเปลือกเนี่ยผสมอยู่ซึ่งก็ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นการสร้างที่ก็ยึดติดทางเขาเรียกว่าทางการก่อสร้างในสมัยนั้นนะครับตัวลักษณะของพระอุโบสถนี้ก็จะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนซึ่งจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือจะมีด้านหน้าจะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ปัจจุบันนะครับก็ยังคงอยู่ในสภาพสวยงามเลยนะครับน่าจะเป็นของเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสร้างวัดขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีผนังกั้นกลางนะครับเจาะช่องประตูตรงกลางเลยประมาณ1ช่องนะครับแล้วก็จะมีหน้าบันผนังชั้นนี้ก็จะเป็นลวดลายปูนปั้นเป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑ นะครับก็ถัดลงมาก็จะเป็นปูนปั้นเต็มผนังนะครับก็จะเป็นการเดินทางของเหล่าคณะสงฆ์นะครับ จากการที่ไปสักการะพระพุทธบาทที่เขาสุมกูฏนะครับในลังกาทวีป นะครับแล้วก็จะมีรอยพุทธบาทที่เป็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับไว้ที่บนยอดเขานะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าปูนปั้นบ่งบอกเรื่องราวต่างๆนะครับก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด คือภายในวัดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าร่องรอยความสวยงามของพุทธศิลป์ในช่วงสมัยปลายอยุธยาอยู่เยอะเลยนะครับเกิดเพื่อนๆท่านใดนะครับมาที่เพชรบุรีนะครับก็แวะเข้ามานะครับวัดไผ่ล้อมนะครับเป็นวัดที่อยู่กลางเมืองเพชรบุรีเลย นะครับสำหรับข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดนะครับกระผมกราบขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ